ชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ ดวงชะตาประจำเดือนเมษายน 2566 เดือนที่ดาวไปครองอยู่ในเรือนที่ 4 ถึง 4 ดวงด้วยกัน แล้วก็ 1 หรือ 2 ดวงในนั้น ไปเข้ากฎเกณฑ์พิเศษตามหลักของโหราศาสตร์ไทยที่เรียกว่าองค์เกณฑ์หรืออัมพุเกณฑ์ เขาถือว่ามังกรนะครับเป็นสัตว์น้ำ นะครับเหมือนกับพวกลัคนาราศีมีนลัคนาราศีกรกฎ แล้วบุพจารย์โบราณยังบอกว่าดาวใดที่ไปอยู่ในเรือนที่ 4 นับจากลัคนาไปก็บังคับดวงดาว ซึ่งในนี้ก็มีอยู่ 2 ดวงนะครับที่ไปได้ตำแหน่งเป็นอัมพุเกณฑ์หรือองค์เกณฑ์ คำว่าอัมพุเกณฑ์หรือองค์เกณฑ์นั้นเป็นโยกเกณฑ์ที่ยิ่งใหญ่เป็นตำแหน่งที่ยิ่งใหญ่ทางโหราศาสตร์ถ้าเป็นดวงกำเนิดหมายความว่า คุณจะมีความสำเร็จในการสร้างเนื้อสร้างตัวชะตาชีวิตมีความมั่นคงผู้หลักผู้ใหญ่ให้การผลักดันและการสนับสนุนชีวิตมีแต่ความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองชีวิตไม่ลำบากชีวิตมีคนคอยเกื้อหนุนถ้าเป็นดวงจรอย่างช่วงจังหวะเวลาตรงนี้นั่นก็หมายความว่าชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีมังกรนั้นได้ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การผลักดันและสนับสนุนเป็นอย่างดี เป็นช่วงที่คุณเองนั้นน่าจะได้ของมีค่าหรือว่าได้รับอะไรที่มัน happy happy สักอย่างหนึ่งซึ่งนั่นก็จะหมายความว่าชาวลัคนาราศีมังกรมีความ happy อย่างมาก นะครับหรือผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะผลักดันหรือสนับสนุนไปในทางใดทางหนึ่งนี่เฉพาะดาว4ดวงตรงนี้นะครับยังไม่รวมดาวศุกร์ที่ไปตีโกณร่วมธาตุดินได้เกษตราธิบดีดาวเกตไปตีโกณร่วมธาตุดินได้เกษตราธิบดีดูยังไงยังไงในเดือนเมษายนชาวลัคนาราศีมังกรชะตาชีวิตจะดีมากทีเดียวมีความสำเร็จในหลายๆด้านนะครับเพียงแต่จะมีเรื่องใช้จ่ายมากหน่อยในช่วงปลายเดือนเมษายนเท่านั้น 1-5 เมษายนเป็นช่วงที่คุณมีความอิ่มเอมและเบิกบานใจนะครับทั้งในเรื่องความรักแล้วก็เรื่องอื่นๆรอบๆตัวดูเหมือนกับว่าคุณมีความรู้สึกสบายใจมีความรู้สึกเบิกบานใจ 6-10 นะครับช่วงนั้นเป็นช่วงที่คุณนั้น ทำอะไรจริงจังจริงจังสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องงานเกี่ยวกับเรื่องอะไรที่เป็นเรื่องของวิชาการหรือว่าเรื่องเอกสารต่างๆที่มันต้องตั้งใจทำต้องขมักเขม้นกับมันอย่างมากในช่วงวันที่ 6 จนถึงวันที่ 10วันที่ 11 จนถึงวันที่ 15 หลายสิ่งหลายอย่างยังดำเนินไปได้ดีนะครับ คนรักเก่าหรือมิตรเก่าอาจจะติดต่อกลับมาในช่วงวันที่ 11 จนถึง 15 เมษายน และพอ 16 ถึง 20 ช่วงนั้นคุณต้องระมัดระวังอารมณ์ของตัวเองสักนิดหนึ่งจะหงุดหงิดง่ายมีอารมณ์เสียง่ายนะครับระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ของตัวเองอย่าไปพูดจาไม่ดีใส่ใครนะครับเหตุผลเพราะว่ามันจะทำให้เกิดความบากหมางหรือศัตรูได้ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงญาติพี่น้องหรือคนใกล้ๆตัวก็ตามฉะนั้นชาวลัคนาราศีมังกรช่วง 16 ถึง 20 พยายามนะครับหมั่นรักษาสัมพันธภาพ relationship กับคนรอบข้างเอาไว้ให้ดีๆนะครับพยายามอย่าไปมีโทสะหรือไปพูดจาไม่ดีใส่ใครนะครับ มันก็ทำให้เราเองหงุดหงิดใจไปด้วย พอมาถึงวันที่ 21 จนถึง 25 ช่วงนั้นการเงินของชาวลัคนาราศีมังกรจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ติดต่ออะไรก็จะได้รับความสำเร็จดีจะได้เงินพิเศษโชคดีมีเงินเข้ามาหรือจะมีโอกาสดีๆในเรื่องของการเงินแล้วก็จะมาใช้จ่ายค่อนข้างจะมากหน่อยในช่วงประมาณวันที่ 21 จนถึง 30 เมษายน ซินแสหมิงอธิบายให้ฟังตรงนี้แล้วชาวลัคนาราศีมังกรอยากจะให้ตั้งข้อสังเกตสักอย่างหนึ่งคือดาวเจ้าตัวของคุณไปอยู่ในเรือนการเงิน ได้เกษตราธิบดีและดาวเจ้าเรือนการเงินอีกดวงหนึ่งคือดาวราหูก็ไปได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชคนั่นหมายความว่าการเงินการทองของชาวลัคนาราศีมังกรนั้นค่อนข้างที่จะสะพัดทีเดียวแต่ก็พยายามนะครับ ใช้จ่ายเงินอย่างระมัดระวังมันจะมีช่วงปลายเดือนน่ะที่ผมมองแล้วชาวลัคนาราศีมังกรรายจ่ายจะจุกจิกจะเยอะพยายามบริหารเรื่องรายรับรายจ่ายให้ดีก็แล้วกันนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนั้นอยากจะอธิบายให้ชาวลัคนาราศีมังกรฟังอย่างนี้ ดาวนะครับที่ส่งผลกับเรื่องของความรักอย่างดาวศุกร์เนี่ยจริงๆมันเป็นดาวเจ้าเรือนการงานและเป็นดาวเจ้าเรือนที่เกี่ยวเรื่องรักๆใคร่ๆด้วย ก็ไปได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีอยู่ผมว่าดวงความรักของชาวลัคนาราศีมังกรจะแปรเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ แต่อย่างไรก็ดีนะครับชาวลัคนาราศีมังกรที่ยังโสดถ้าจะตัดสินใจคบใครคนใดคนหนึ่งขอให้ดูให้ดีนะครับอย่าไปคบเพราะเหงาอย่าไปคบเพราะว่าเราเองอยากจะมีคนคุยให้ดูว่าคนคนนั้นนิสัยแท้จริงเขาเป็นอย่างไร นะครับแต่จริงๆแล้วความดวงความรักของชาวลัคนาราศีมังกรนั้นถ้าเอากันจริงๆตามดวงแล้วมันน่าจะก่อตัวจากความเป็นเพื่อนหรือคนที่มีความคุ้นเคยจากความเป็นเพื่อนกันผมว่าความรักแบบนี้สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรน่าจะไปได้ในทิศทางที่ดี อีกอย่างหนึ่งสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนั้นนะครับดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักเนี่ยในช่วงเดือนนี้นะครับมันเปลี่ยนแปลงดีขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมาอย่างเห็นได้ชัดเจนเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นดาวศุกร์หรือดาวดวงอื่นๆนั้นที่โคจรทำมุมสัมพันธ์ที่ดีกับชาวลัคนาราศีมังกรเอาเป็นว่าความรักโดยรวมๆในช่วงเดือนเมษายนถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีกว่าช่วงที่ผ่านมาด้วยอิทธิพลของดาวศุกร์แต่อย่างไรก็ดีผมย้ำว่าดาวราหูนะครับที่ไปอยู่ร่วมกับดาวพุธดาวพฤหัสดาวอาทิตย์ชาวมังกรเวลาสื่อสารกับใครไม่ว่าจะเป็นคนรักหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับพยายามเลือกใช้คำพูดที่ดีเหตุผลเพราะว่าดาวพุธไปอยู่กับราหูเราอาจจะมีความจุกจิกหงุดหงิดกับบางสิ่งที่ไม่ได้อย่างใจ บางครั้งทำให้ชาวมังกรนั้นหงุดหงิดได้ง่ายๆกับการที่มีปฏิสัมพันธ์หรือการพูดคุยกับคนรอบๆข้างสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรที่มีแฟนหรือคนรักอยู่แล้วนั้นแล้วมันไม่ค่อยเข้าใจกันคุยกันในทางที่ไม่ค่อยโอเคนักสัมพันธภาพน่าจะแปรเปลี่ยนไปได้ในทางที่ดีขึ้นด้วยอิทธิพลของดวงดาวทั้งหมดที่ซินแสหมิงได้พยากรณ์ให้ฟังตรงนี้อย่างไรก็ตามขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าดาวศุกร์ดาวตัวแทนเจ้าเรือนการงานและความรักเป็นเกษตราธิบดีรักสำหรับชาวมังกรคือรักที่มีเหตุผลมากกว่าการใช้อารมณ์และก็ดาวศุกร์ที่เดินดีหลายสิ่งหลายอย่างน่าจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรโชคดีนะครับในเดือนเมษายน 2566 สวัสดีนะครับ
ช่องทางในการติดต่อขอใช้บริการศาสตร์ต่างๆจากซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทอง LINE Official ID @masterming6666 อย่าลืมนะครับ มีแอดด้วยนะครับ ขอให้สุขเฮงรวยทุกท่าน สวัสดีครับ